แต่ที่จริงศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เคยอยู่กับท่าน ท่านไม่ได้แนะนำให้บวชนะ แต่ถ้าบวชท่านก็ดีใจนะ ท่านบอกว่ามีคนมาลาบวชท่านจะเกิดปิติ แต่ท่านบอกว่าบวชในดีที่สุด เพราะบวชในไม่ต้องระวังอะไร เพียงแต่เรานึกว่าเป็นพระเอง บวชในคือการบวช สบายผู้หญิงก็บวชได้ ผู้ชายก็บวชได้เด็กก็บวชได้แก่ก็บวชได้เพียงแต่คิดว่าตัวเองเป็นพระแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปสนใจเรื่องวินัยเรื่องศีลไม่ต้องสน คิดว่ากูเป็นพระแค่นั้นเอง ยืนเดินนั่งนอนเวลาสวดมนต์ภาวนาอะไรกันนึกว่าเป็นพระนึกบ่อยๆเนี่ยว่าเราโกนหัวห่มผ้าเหลือง นึกบ่อยๆนึกทุกวัน หลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าเนี่ยฝันเป็นพระนะฮะอันดับแรกเลย ฝันแล้วจะเป็นพระ เป็นระยะ ทีนี้นานเข้าความคิด คำพูด การกระทำเนี่ยเป็นพระ มันมาเองโดยอัตโนมัติ ง่ายอะ ผู้หญิงก็บวชได้ เพราะนั้นอย่าไปบวชเลยฮะ เสียเงิน บวชจิตเนี่ยบวชศาสตร์หลวงปู่ดูเนี่ย ไม่เสียสักตังเลย อย่างนี้อย่างมากก็เทียนเล่มเดียว นะเข้าไปวัดไหนอะ บังสกุลเทียนนะ ไม่ต้องซื้อท่านคงมีอยู่บังสกุลท่านมา ประมาณนั้นนะถ้ามีเงินก็ชำระได้สงฆ์ ต่อหน้าพุทธรูป ให้หลวงพ่อท่านเป็น กรรมวาจา พุทธเจ้าเป็นอุปัชฌาย์โอ้เท่พุทธเจ้าเป็นอุปัชฌาย์นะคิดดูดิ ไม่มีใครรู้เลย มีเรารู้คนเดียว <laughs> บอกใครไม่ได้ หลวงพ่อดูหลวงปู่ทวดเป็นกรรมวาจานะครับ พุทธะเป็นอุปัชฌาย์หนูจะบวชข้างในแล้วจุดเทียนตั้งจิตข้าพเจ้าก็ตั้งจิตสัจจะอธิษฐานบวชเปล่งวาจาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังโกนหัวเรียบร้อยโอมนึกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สบายไหม เนี่ยเอาเลยวันนี้เลยเนี่ยตอนสวดเนี่ยจัดการเลยบวชเลย ไม่มีใครรู้หรอกอ้าวนี่เรื่องจริงนะแต่ต้องคิดนะคิดตลอดเวลานั้น ใหม่ๆมันก็จะลืมมั่งพอนานเข้า หลายวันหลายเดือนเนี่ยมันจะเริ่มไม่ลืม เริ่มความสนุกเฮฮาเริ่มห่างแล้ว <laughs> ท่านนึกไปเรื่อยๆนะ เริ่มห่างแล้วเริ่มผิดปกติจากมนุษย์ธรรมดาแล้ว เดี๋ยวพัดพวกบอกเอ้ยมึง กูว่าพักนี้มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้แหละ <laughs> มันอาจจะว่าเราเฮ้ย ชวนไปไหนก็ไม่ไป ก็บอกเขาได้เขาชวนไปไหนบอกกูเป็นโรคว่ะ อ้าวก็โรคใจไง มันรักษายากนะโรคใจอะ เวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติมันก็ยังไม่หาย เข้าใจไหมตอนนี้กำลังรักษามันอยู่เนี่ย รู้ชาตินี้จะไปถึงไหนยังไม่รู้เลยบอกมัน มันก็งงอ่ะ ดีไหมล่ะไม่ชีว่า ถ้ามีแฟน มีครอบครัว บวชในด้วย บังสกุลกับสละด้วยเนี่ยมันควบคู่กัน เข้าใจไหมเวลาออกจากบ้านก็ สละบ้านสละลูกสละผัวสละเมียไปทำงาน ขากลับมากับบังสกุลเอา เวลาอาบน้ำก็สละไป เวลาใส่กางเกงใส่อะไรก็บังสกุลเอา เวลาลูกเมียหายไปไหนก็ ไม่ทุกข์ละโอ้โหเมื่อเช้าสละไปแล้ว ทุกข์น้อยลงหน่อยนะประมาณนั้นนะ ดีไหมล่ะนี่มันคู่กันนะ เนี่ย สองอย่างเนี่ย ใส่รองถอดรองเท้าสละหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย สละออกไปไม่เห็นเนี่ย อย่าหงุดหงิดนะ ถ้าไม่สละเนี่ยถ้าสละแล้วมันจะไม่หงุดหงิด เอ้ยใครเอาไปเอ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวซื้อใหม่เนี่ยมันดีตรงเนี้ยคือมันทำให้จิตเราไม่กระทบไง เรายังไม่ จิตเรายังไม่มั่นคงยังฐานยังน้อยมันต้องใช้กรรมฐานใช้เนี่ยอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกเนี่ย พอมันมีฐานมีกำลังแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้ เห็นสมเด็จโตเหรอขโมยมันเอาตะเกียงไปนั่นเท้ายังเขี่ยไปให้มันเลย ประมาณนั้นแหละ ถ้ามีฐานแล้วโอ้ม่วน สนุก